งงแดกเขาเมื่อกี้ ไอ้คนสร้างแบบเกียร์ไอ้สัตว์
เมา
มันต้องการให้ไอ้ดีวิ่งไปเว้ยแล้วมันตาย
เข้าเซิร์ฟออกเซิร์ฟแล้วเข้ามาใหม่อ่ะ
เราต้องติดของให้ของขวัญให้เลก่อนนะครับ โอเคครับติดของขวัญให้เลครับ ติดของขวัญให้เลครับมันคือเหี้ยอะไรวะ
อ๋อ hover ball เอาไว้ติดลอยอะไรกัน
เอาขวางขังเลไว้ครับปิ้ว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 เลออกมาแล้ว เล่นอยู่ได้
โอ้
เฮ้ยระเบิดมันระเบิดตุ้ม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 
เหี้ย
ผมล้อเล่นนะครับเก็บปืนเก็บปืนครับ
เอาไปไหนวะ
ฮี เลยครับ เฮ้ยสัตว์ประหลาดมาสัตว์ประหลาดมา สัตว์ประหลาดมาสัตว์ประหลาดมาสัตว์
สัตว์ประหลาด
ไอ้เลย
มึงตีกู
มันฆ่าเพื่อนกูโอ้
ขอโทษมือลั่น
โอ้
ขอโทษ
โอ้
โอ้โห
no เลิกเลิกเลิกเล่นดีๆ มันจบกับพวกเงี้ยมาซื้อลูกโมพอกูลุยลุย เดี๋ยวมาแล้วตัวเหี้ยมา ตัวเหี้ยมา
แม่ มึงฆ่ากูเพราะตัวเหี้ยนะมึง มึงนะมึง
คราวคราวนี้คราวนี้ให้อาร์ตไปก่อนครับ เออ
ไอ้สัสไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยใครเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
กูขอโทษ
ลูกลูก เออฟิวเจอร์บอล
กูขอโทษกูจะเคลียร์ทางให้
อาร์ตครับ เคลียร์ได้เยี่ยมมาก
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
ก็ ลองประตูไหนประตูหนึ่งเนี่ยนะครับ
หมด
เลิกยิงได้แล้วครับไอ้ลูกเนี่ยเออ
โอเคครับ ประตูนี้เปิดไม่ได้ ประตูเนี้ยเปิดไม่ได้ทั้งสองประตูเลยครับพรว พอ
เอากูจะยิงว่ากูมึงขวางกูไหม
เลยเกมนี้ยิงประตูก็ไม่พังเลยสัตว์ เออ
อะไรวะกูไม่รู้กูไม่
เอายิงไปคน ยิงไปคนโอ้โหเขาเขาเคลียร์ประตูงี้เลยนะครับประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้กูจำได้ประตูนี้
ดึงนี้เลยเหรอ
เอาให้ให้อาร์ต
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอสัตว์อีกแล้วมึงอีกแล้วอีกแล้ว
กูยิงผีจริงๆนั่นเลย
เฮียกูยิงตายไปตั้งนานแล้วสัตว์
กูไม่รู้กูขอโทษ เคยให้อภัยเพื่อนไหม สาบานสาบานกูสาบานด้วยเกียรติแห่งชาติเอ้ยด้วยเกียรติลูกเสือ
สาบานสาบานเพื่อนกูสาบาน
เฮ้ยสับประหลาดมา บัง บัง บังเฮ้ยเล่ระเบิดส่งหาพ่อมึงเหรอ
ตายพร้อมกูเลยเถอะ
สัตว์ประหลาด คุณคุณยิงสัตว์ประหลาดก็พอครับ
เร็วเร็วคุณมีนเขาหนักใจแล้วเล่นกับกู
ตายยังวะ
ตายแล้วสัตว์
อาตายยังวะ
หัวใจมึงไหม เฮ้ย
มึงรักเอเลี่ยนมากเลยมึงอะ
อย่าฆ่านั้นแฟนกูออกไม่ใช่
มึงรักเอเลี่ยนมากเลยสัตว์
โอ้โหแม่งดูมันเล่นกับกูไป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 ไหนต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ของกินให้ของกิน
โอ้พอเลยมึง
กินกินกินเลยกิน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 ดิเฮ้ย กูให้มึงกิน กด อี
กินยังไง
หืมสัตว์ประหลาดเอ๊ะมาเจอสัตว์ประหลาดหน่อยลากมันเข้ามาไม่ดูสัตว์ประหลาด กด E กด
ไงเอ้ยไงกินไง
E
เฮ้ย
กด E เออแค่เนี้ยโอ้ สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดอยู่หน้ามึงโอ้โห
โอเคครับไปนั่งไปนั่ง
เลเขาให้ใช้แฉลงไอสัตว์มึงใช้ปืนน้ำพองเหรอ
อู้
จะใช้
เคลียร์ได้เร็วมากอ่ะเคลียร์
กด
เอ้า
ห้องได้
ตกใจ
ใช้ปืนทำไมเอ้าอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เร็วมาก
มันอยู่ไหน โอเคไปไปต่อไอเลไปไหน
ได้มึงบอกกูไม่ให้ใช้ปืน
เฮ้ย
ครับห้องนี้ต่อ
เอาไปไปเปิดดิเปิดโอ้ยทะเลาะกับประตูอีก เอาไป
แย่งกัน
อัดลุย
ประตูเปิดไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
กูล็อกอีก
เฮ้ย
มันล็อก
เฮ้ย เดี๋ยวกูเปิดประตูให้ ประตูเอาประตูกูเพื่อนกูขึ้นมา เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวประตูเดี๋ยวประตูล็อกอีกเข้ามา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 ทุกคนเลย
เอ้ยแผ่นดินไหว
ท้องฟ้าสว่างไสวไป
เอ้ากระจกแตก
ถือถือแมกนัมก่อนนะ ไอ้เหี้ยเลยฟอร์มตายเจ็ดครอก
วิถีกระสุนมันพาไปฮะ
โอ้ เอาคนหน้าหน้าแบบคนหน้ายิงก็พอคนหลังต้องยิงดีไหม เออ
เออจัดได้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 
เออ
มึงยิงเพื่อนกูทำไม มึงยิงเพื่อนกู
กูไม่ได้ยิง
เพื่อนกู
ปืน เออถูก
วิธีกระสุนมันไปเอง
ศพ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 อยู่ในศพศพศพ
เฮ้ยศพศพศพ ศพผมเจอศพ เดี๋ยว
ชิบหายชิบหายหลบหลบหลบ เปิดประตูไปแบบ
พอพอพอแล้วพอแล้วได้
เล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย ผมรอคุณอยู่เนี่ยเร็วเร็ว
จบดีๆไหม
โอ้ย
สัตว์
ใครจบไม่ดีกันแน่วะ
พอพอแล้วอี
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่จบ โอ้
มารับระเบิดเหรอ
เลครับ มึงจะเล่นดีๆไหมครับ มันมีประตูอยู่อ่ะ
ไปทางไหนต่อวะ
ทางนี้ครับเล
โอ้ยเกะกะที่ไม้ ช่วยกูด้วยกูติด โอเค
กูก็ติด
เนี่ยประตูเนี่ยมันมีประตูอยู่เนี่ยเปิดดิ นะ ปีศาจตายใครทุบปะ อ้าว
กูเนี่ย
โอ้ยมึงจะเข้ามาจุกกันตรงนี้ทำไมเนี่ย
นี่มึงดู
คุณเลครับอย่าโนคีปครับเดี๋ยวมันออกแบบ
ไม่มึงติดกูไงมึงเข้ามาหากูมันเลยติด
อาคิวกูทำไม
อืมใครตบกูเนี่ย เออ ฮ่า
ไม่ได้ตบ
นี่
อุ้ยอุ้ย
เปิดประตูเปิดประตู
รู้ไหมเล่น
เปิดเปิดเออกูกูเล่นคนเดียวครั้งหนึ่งไง
แม่งหยองได้ขนาดนี้เนี่ย
พ่อมึงกับประตูออก <laughs> แล้วมึงเข้าไงเนี่ย
เข้าไม่ได้ติดโต๊ะ ออกไป
โดดมาแล้วคุณวิน โดดมา
กำลังโดด
แป้งยิงแม่งเลยครับ แม่งยิงแม่งพกแม่งเลย มาโดดมาโดดมา
โดดแล้วครับโดดแล้วครับ
เลยเขาให้โดดกัน
แล้วคุณตันทางไว้ทำไมอ่ะเออ
ผมถอดเอ้ยเฮ้ยชิบหาย
ตายหมด
สนุกสนุกสนุก หนุกเหี้ยหนุกเหี้ย
จบเฮีย
เดี๋ยวคนดูติด
คุณอาครับ
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
คุณจะมาบังทางไว้ทำไมครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ยตัวเหี้ยมาดูตัวเหี้ยกันนะครับเขาพยายามจะมาฆ่าผมนะครับ เอ้ยแล้วมึงขึ้นมาเลย
หลบสิครับหลบสิครับมึงหลบสิครับ พ่อมึง
เฮ้ยกูฆ่าเหรอ กูขอโทษนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปห้องต่อไปรอรอคุณเลก่อนครับ
เรากูเรียกก่อนนะครับ ตบตบตบ อ่ากินยาแป๊บนึงนะครับ
คุณ
ตุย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 อร่อยอร่อยอร่อย อร่อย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  กิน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 
ครับ
เออนี่วิธีกิน วิธีกินแบบล็อกๆเลือดเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเลือดสองร้อยเก้าสิบป่ะ
อ่าครับ ครับครับ
สามร้อยเจ็ดสิบป่ะ โอ้กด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  เฮ้ยใครฆ่ากูนี่เลือดสี่ร้อยเจ็ดห้าไปลุย
คุณคุณเลคุณเล
เอ้าทำไม
จอยเซิร์ฟเวอร์ใหม่
ที่หมายประตูเปิดก็ปิดดีครับ เดี๋ยวก่อนรอคุณเลนะครับ รอคุณเล เราต้องหาอะไรเล่นก่อนนะระหว่างรอคุณเลครับนี่ก็คือระเบิด
ปิดไฟครับปิดไฟครับ
ปิ้ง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  มึงใส่กูเลยมึงไม่ได้บุตรได้เกิดแน่ โอ้ชิบหายลบ
ตายมัวสัตว์
แล้วมึงยิงกูทำไม ไปไปไป
ปืนลั่น
มาผมเล่นอย่างชาบนา เอ้ยหลบพี่มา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 เออเฮ้ย ขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไป
ไอ้ซ่ากูขันด้วย
ขึ้นมาขึ้นขึ้นมา
โอ้โหวีน อะไร
เอาผมบอก
เละกูคนเละกูคนช่วยกูด้วย
มันไม่ขึ้นอ่ะผมบอกแล้วมันไม่ขึ้น
ยิงทิ้งแม่งเลยสัตว์ ยี่สิบเอ็ดคิว กูเล่นอะไรของกูเนี่ยยี่สิบเอ็ดคิว เฮ้ย
นี่ถ้ากูไม่จอยแล้วเข้าใหม่นะมึง
เลยครับกูจะผ่านแล้วกูอยากเล่นแบบผ่านผ่าน มาแท็กทีมกัน
เออกูก็อยากผ่านเนี่ย แล้วใครเอาตู้มาบังไว้วะ
มีคนเดียวแหละเอวีน มา
อ่าผมผมผมเอาหอกให้ละ
เฮ้ย เดี๋ยวชักปืนก่อนครับ